เข้ามาจังหวัดนะคะมอตรีออนะคะ ก็ จังหวัดนี้ก็นะคะวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็จะมี เป็นตัวจังหวัดเป็นตัว ในเมืองนะคะ รถก็จะเยอะอย่างนี้ค่ะนะคะ เนี่ยถือว่ารถเยอะนะคะ แล้วก็ มีไฟแดงนะคะ เหมือนประเทศไทยนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยไฟแดงไฟแดงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนาะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจะแตกต่างกับเมืองคิวเบกนะคะ <laughs> เมืองคิวเบกรถไม่ติดนะคะก็นะคะ นี่คือมอตรีออนะคะจะจะเห็นนะคะนี่ค่ะ แล้วบรรยากาศมืดนะคะ เพราะฝนนะคะ ฝนเหมือนเหมือน มืดฟ้ามืดฝนด้วยค่ะนะคะนี่ค่ะ เออเห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงประเทศไทยนะคะ Bangkok Thailand <laughs> อีกอม
Mm-hmm.
นึกถึง Bangkok Thailand นะคะ บรรยากาศรถติดค่ะ เออนางอยู่นะคะ เมืองคิวเบกโอ้ยรถโล่งมากนะคะ นางมาเจอนะคะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์นางจะมาที่นี่อีกนะคะ จะมาหาเพื่อนสามีแล้วก็เพื่อนคนไทยนะ จะมาบ้านคุณนุชนะคะ จะมาหาคุณนุช เดี๋ยว จะเอาเห็ดมาให้เธอแกงนะคะ แต่วันนี้มาธุระของนางนะคะ ก็เลยไม่ไม่แวะนะคะ เพราะเราจะมาธุระแล้วก็กลับนะคะ เนี่ยศูนย์ต่างๆนะคะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ห้างต่างๆก็จะมีนะคะ เยอะ แล้วก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูนี้ ตึกตามหรือตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นตึกเช่านะคะ ส่วนมากนะคะนี่ค่ะ สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นห้องเช่าบ้านเช่า ก็คือบ้านเราก็อพาร์ตเมนต์คอนโดประมาณนี้นะคะ ห้องเช่าอย่างนี้ค่ะนะคะนี่ค่ะ จะเยอะมากนะคะ เราจะอยู่กันอย่างนี้ค่ะ จะเห็นห้องเช่ามากมายนะคะ เรียงเป็นตับๆเลยนะคะ นี่โบสถ์นะคะ โบสถ์ อันนี้โบสถ์มีหลายที่ค่ะโบสถ์นะคะ ความแตกต่างนะคะ เมืองคิวเบกกับมอนทรีออลเนี่ย เมืองคิวเบกจะสวยงามมากกว่าและวัฒนธรรมนะคะ คิวเบกเป็นวัฒนธรรมเมืองเก่าแก่วัฒนธรรมของโบราณนะคะมากกว่าที่อื่นนะคะ แล้วบ้านเมืองคิวเบกจะสะอาดมากด้วยค่ะนะคะ เนียบกว่า ซึ่งคิวเบกจะเป็นคนนะคะ หัวโบราณหรือจะมีคนดั้งเดิมอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลากหลายประเทศมาอยู่นี้นะคะ และมาทำงานค่ะ มอนทรีออลนะคะ ที่นี่จึงมีหอพักนะคะ หรือว่ามีห้องเช่าเยอะแยะไปหมด เนื่องจากคนมาทำงานเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ บ้านพักห้องเช่าเต็มไปหมดค่ะ เขาจะอยู่กันอย่างนี้นะคะ นางว่านางโชคดีนะ ที่ได้อยู่เมืองคิวเบก เพราะว่าเมืองคิวเบกเป็นเมืองที่สะอาดมากและสวยมากค่ะ